ไปเรื่อยเข้าไปเรื่อย
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศบนรถนะครับผมถนน
มอเตอร์เวย์
บนมอเตอร์เวย์นะครับผมชลบุรีนะ อ่าเราก็
กับทีมงานน้ำตก
เราจะไปที่ไหนดีครับ
ไปวัดโพอากาศครับ
วัดโพรงอากาศนะครับ
ครับ
เคยไปหรือยัง
ยังครับผม
ยังนะ
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกในชีวิตเหมือนกัน
กราบ
เออผมก็ยังไม่รู้ว่าวัดโพรงอากาศเนี่ย
กราบ ผมก็ยังไม่เคยไปเลยครับ
วัดโพรงอากาศเนี่ยยังไม่เคยไป
ผมไปกับซีรีครับ
อืม
นึกว่ามันฝนตกครับครับคุณวิชัยครับ
น่าจะใช่นะ
เออมันน้ำอะไรมาครับ
เออแต่วันนี้ถนนโล่งมากๆนะครับ นี่ก็จะเป็นวันที่สิบสองเนาะ
ครับ
เราก็ได้ไป ทำบุญกันนะครับผมสายบุญก็ก็ทำบุญนะครับ เนี่ยดูบรรยากาศบนอ่าบนถนนนะครับมอเตอร์เวย์หลักๆครับผมนี่ รถก็เรื่อยๆนะครับผมไม่ค่อยมาก
ฟัง ฟังหมอลำไปด้วยครับ
แล้วก็ไม่น้อย
ฟังหมอลำไปด้วยครับ
เนี่ย เนี่ย
ฉีดน้ำก่อนครับ ยังไง
พักกินกาแฟ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับผมกินกาแฟเซเว่นยี่สิบห้าบาทยี่สิบสามบาท
เกี่ยงตับเกี่ยงตับเกี่ยงตับครับ
ผมโมโหอ
เดี๋ยวไปต่อ
เมซอนครับไปกินข้าวแถวแล้วก็มีคนถามครับผมก็เลยมาซื้อกาแฟเซเว่นดีกว่าครับ ประหยัดตังค์
<laughs> โอเคไปต่อ ตอนนี้เราก็ จะเข้าเขตวัดโพรงอากาศนะครับผมของจังหวัดฉะเชิงเทรา
ครับ
มากับทีมงานนะครับผมทีมงานคุยเสีย
ครับ โอ้ย
เช่นเดิมนะครับ
ไม่ใช่ครับไม่เสียเลย
ไม่เสียแล้วเนาะ
ครับ
โอเคเนี่ยครับบรรยากาศภายในวัดนะครับผมด้านในเห็นนู่นนะครับไกลๆนะครับนู่นเลย
ครับเย็นสบายครับวันนี้ครับ
นะครับผมก็วันนี้ก็บรรยากาศดีมากครับ
เย็นสบายยี่สิบสี่องศาครับ
อุณหภูมิก็ประมาณยี่สิบสี่องศาครับไม่ร้อนครับไม่ร้อนไม่เย็นไม่หนาวแล้วก็ไม่หลอนนะครับ
ถ้าน้ำมากจะห้ำหดนะครับ
ครับผมประมาณนั้นนะครับ
ห้ำหดแล้วก็หาเยี่ยวไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะหาดขาครับ
โอโอเค อ่าประมาณนั้นนะครับต้องเชื่อเขา
หาดขาเปียกเลยครับ
อ่าฮะ
เพราะมันหดครับ
หามหมดใช่ไหม
ครับท่านผู้ชมครับ
<laughs>
น้ำมากหำหดเลยนะครับท่านครับ
เมื่อคืนใช่ไหม
เมื่อคืนก็หดครับ
เมื่อคืนก็หดนะ
ครับ
เมื่อคืนก็หนาวนะเมื่อคืนอ่ะโหยมัน
ครับ
ไม่ได้เปิดพัดลมนะเมื่อคืนอ่ะหนาว
ใช่ครับ
นอนเย็นอาบน้ำเสร็จเข้าห้องนอนเลย
ครับ
บรรทมแต่หัววันเลย
อีกร้อยเมตรเลี้ยวขวา
ครับ
อ่าเดี๋ยวไปถึงวัดนะครับดูอีกทีหนึ่งว่าข้างในจะเป็นยังไงต่อนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ขอตัดคลิปไปต่อนะครับผม
ครับ ซีรีบอกว่า อีกร้อยเมตรเลี้ยวขวาปะนะ
อืม นี่ครับผมเข้าสู่เขต
เข้ามาแล้ว
สามร้อย
วัด
วัดนะครับ
เมตรเลี้ยวซ้าย
โพรงอากาศแล้วนะครับผม นี่ครับเห็นเจดีย์แต่ไกลๆนะครับผมนู่นเลยครับผม
สวยมากเลยครับโอ้พ่อบูสดโอ้สวยมากเลยครับท่านผู้ชมครับ
นี่ครับสวยมากครับ อืม
สีทองเหลืองอร่ามเลยครับ อาจจะเป็นเศรษฐีด้วยกันนะครับ
วัดโพรงอากาศนะครับท่านผู้ชม
สวยงามมากเลยครับ
เป็นในเขตจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผม
ครับ
เลี้ยวซ้ายแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
สวยสวย
ที่อยู่ว่าให้เราเลี้ยวซ้ายไปสิเนี่ย เราเลี้ยวซ้ายดีจ้ะ เดี๋ยวเราจะตรงไป
เดี๋ยว ตรง
นี่ไงแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้เลย
อืม เข้าเลย
นี่ไงเข้าไปเลย
ครับ
ปราบ
เข้าเลยครับ นี่เลยครับผมบรรยากาศภายใน
ปราบ ครับหอดแล้ว
สวยมากครับผม นี่
อีกหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเลี้ยวซ้าย
น่ะซีดีบอกว่าให้เลี้ยวซ้าย แต่ว่าเราจะไปจอดรถตรงไหนนี่ครับท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์วิชัยครับ
เดี๋ยวดูนะครับดูข้างใน
เราหาที่มองจอดรถก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
ข้างในมีเพียบเลยครับข้างในนั่นแหละ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย
โอ้ยก็หอดเราย่ายเลยบอก
นี่ครับบรรยากาศ โดยรอบ นี่ครับ สวยงามมากครับ นี่ครับบรรยากาศ
ครับ ทำบุญก่อนครับทำบุญก่อนครับจะได้รวยๆครับวันนี้ครับ จะได้
นี่ครับ เราจะไปข้างบนกันนะครับ แต่บรรยากาศเข้ามาวันนี้เงียบมากครับเพราะคน ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นี่ครับ ภายในข้างบนนะครับผม ของวัดโพรงอากาศนะครับของจังหวัดฉะเชิงเทรา ในโบสถ์นี้นะครับผมจะมีนะครับยักษ์ ข้างละสองนะครับผมนี่ก็สอง ฝั่งนั้นก็สองครับ จะเป็นโบสถ์ครับเป็นสี่มุมนะครับ สูงนะครับผมนู่น น่าจะ น่ามันประมาณสิบชั้นนะครับได้ความสูง นี่ครับ ข้างบนก็จะเป็นลานกว้างครับลานกว้าง สุดสายตาเลยครับนู่นครับ เดี๋ยวเราจะไปทางนู้นกันครับ พระพิฆเนศองค์ใหญ่ครับ ก็จะเป็นเขตของวัดโพรงอากาศ เช่นกันนะครับ ข้างๆจะมีสระน้ำบ่อเลี้ยงปลาก็จะมีศาลาครับนั่งเล่นนะครับ
ครับ
เป็นจุดนะครับผ่อนคลาย
เหมาะสำหรับหนุ่มสาวครับมานั่งจีๆกันครับ
ครับผม
สำหรับหนุ่มโสดก็เดินข้างนอกครับ
ครับเข้ามาถึงแล้วนะครับผมนี่เขาเป็น
ครับ
จุดนะครับประทับขององค์พระพิฆเนศองค์ใหญ่ของ
ครับ
วัดโปร่งอากาศนะครับ
ผมว่าเราเดินไปทางโน้นดีกว่านะครับมันร้อนแดดนะครับ
ครับผม
หน้าเราจะดำนะครับท่านผู้ชมครับ
อ่านำนำเลยครับผม
หน้าดำครับ เราเดินเข้าห้องดีกว่านะครับ
นี่ครับ
โอ้ครับโอ้ยนี่
จุดพระพิฆเนศครับองค์ใหญ่ของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
โอ้มีที่จอดรถกว้างขวางนะครับท่านผู้ชมครับ
อุ้ย
<laughs> ป้อมนะครับ
ใหญ่มากครับ
ดูสิครับสวยนะครับ สวยงามนะครับท่านผู้ชม ให้มันตัวยังดูตรงอยู่
ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะครับ
ผมวิชาครับเขาให้เข้าไปไหมครับเนี่ยครับเห็นเขาปิดเอาเชือกกั้นไว้ครับ
ปิดน่าจะเข้าไม่ได้นะครับลักษณะ
เข้าได้อยู่ครับเข้าได้
อืมใหญ่มากครับ อ่า นี่ก็จะเป็นจุดนะครับแลนด์มาร์ค
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือ เขาเรียกอะไรครับอาครังใช่ไหมครับ
อากาศนะครับ ดูจากในรูปวิดีโอครับอาจจะเล็กนะครับแต่แต่ข้างนอกเนี่ยมาเนี่ยใหญ่โตมโหฬารมากครับผมท่านผู้ชม เป็นยังไงบ้างครับมาครั้งแรก
โอ้รู้สึกว่าร้อนแดดมากเลยครับ
ร้อนแดดมากนะครับ
หัวผมยิ่งร้อนอยู่ครับ
<laughs> โอเค
รู้สึกว่าจะแสบตาเลยครับท่านผู้ชม
ทริปไปไปไหนต่อครับ
ไปวัดหลวงพ่อโสธรต่อนะครับ
โอเคเดี๋ยวจะไปวัดโสธรต่อนะครับผมโอเคครับครับผมไป
ครับท่านครับตามผมมาเลยครับ